ที่ราชบุตรเขยอัศนัย ผู้มีร่างกายพิการเขาจะสู้ได้หรือไม่
ไม่จำเป็นไม่ต้องลำมากเลยไหม
กูเป็นลิเกนักรำ
โถู ไหนดูมือดิ อย่างก็ตีนเต่า เนี่ยนะ เขาบอกว่าคนมันรักไปแล้วทำอะไรก็ดูดี
ใช่
โผล่มือมาอย่างนี้ยังบอกว่าหล่อเลย
กูจะบอกให้มึงรู้กูไม่ใช่ใครที่ไหนกูในนามขุนโจรกฤษณะ
ไอ้ขุนโจร
ถ้ามึงไม่อยากที่จะจบชีวิตที่นี่ก็หนีไปซะ
ถ้าหนีไม่ได้นะจะคงไม่นึกบริษัทของข้าอัศนัยฉายากูด้วยอัศนัยร้อยศพ
ใช่
ฆ่าคนอย่างนั้นเหรอ
ไก่
ตอนตรุษจีนฆ่าไปตั้ง100 ตัวไปไหว้เจ้า
หากแม้เจ้าต้องการราณีพระกุมารข้าไอ้ขุนโจรเยี่ยมพวกเจ้าก็สมควรตาย
ฆ่ามัน ฆ่ามันให้ตายแล้วยึดคณะมันมาเราสามคนจะไปตั้งคณะกันใหม่
จัดไปคณะสาม มึงไม่ต้องห่วงเจ้ากูเก่งมากเจ้ากูนี่สู้ใครไม่เคยแพ้โอ้โหฝีมือดีกว่าใครเยอะแยะ แล้วสู้นะมึงเชื่อไหม
เริ่มวิญญาณดี
ฆ่าวะเนี่ย
ถึงแม้ร่างกายจะไม่สมประกอบ
โอ้ยแรงมันมาจากไหนวะเนี่ยเจ้าโอ้ย
แต่ฝีไม้ลายมือไม่เป็นรองใครครับท่านผู้ชม
โอ้ย โอ้ยเก่งเหลือเกิน เจ้ากูนี่เก่ง ฝีไม้ลายมือเนี่ยโอ้โห
โอ้ม้วน
ดู เอาแหวกเอาแหวกเอาแหวกหลอกแขกหัวด้วยเจ้ากูหลอกแขกหัวด้วย
แหมดีอกดีใจครับท่านผู้ชม
สู้มัน เจอสู้มัน
กูมงบังเอก
โอ้ย
สู้มัน
แรงมันดีจังวะ
เฮ้ยตายเถอะมึง
เฮ้ยกูมีระเบิด ไอ้หนูไอ้หนูมานี่ไอ้หนูมานี่ไอ้หนูมานี่เร็วมานี่
เฮ้ยไอ้หนุน มึงไปไหน
ฮะ
ระเบิดไหนอะ
เฮ้ยไม่มีก็หมอบหลอกมัน
ปะโถยมึงไม่เห็นได้ไงว่ากูกำลังจะชนะแล้ว
อะไรนะ
กูกำลังจะชนะแล้ว
แพ้เมื่อกี้เนี้ยเหรอ
เฮ้ยไอ้พวกขุนโจรกฤษณะถ้าแน่จริงอะมึงเข้ามาฆ่ากูอีกวะ
เฮ้ยฆ่ามันน้องพี่
หายแล้ว
อย่ากลัว
วิ่งหนีก่อนครับวิ่งหนีก่อนครับ ไม่ได้เล่ๆต้องเอาด้วยคนครับท่านผู้ชม
ไปไหนวะ ลาลุง อยู่ไหนวะ หยุด ลาลุง
เมื่อสักครู่นี้
มันบอกมีระเบิด
มีคนบอกว่ามีระเบิด
ใช่
ไหนว่าระเบิดมันหลอกแล้วนี่หว่า
เขาเหรอเตง
น้อยแน่น้อยแน่
ไอ้คนคน
นี้ มันเป็นคนโอ้โหแต่ติดคอเลยที่เก๋อยู่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ อิ่มแล้ว
เฮ้ยมีแหวนมั่นกันด้วยเหรอวะเนี่ย
ไอ้คนคนนี้ มันกล้าเสียยิ่งนะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าให้กูเจอนะว่ามึงเป็นใคร ถ้าหากกูเจอเนี่ย มึงยืนกูก็ฆ่า แต่ถ้าหาก มันนั่งกูก็ฆ่า
เฮ้ย นอนดีกว่าครับ
ไม่ว่ามันจะนอนกูก็จะฆ่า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 
โอ้ยเก่ง
มันอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ย ชิบหายโกรธแค้นเคืองกูเล็กหนาก็ไม่รู้
อะไรอะ
มึงนี่เองที่สร้างระเบิดปลอมฆ่ามันให้ตาย
พร้อม
ตาย
ว้ายว้าย
ใครขวางหน้ามันฆ่าหมดครับ
ไปไหนเฮ้ยตามไป
กองโจรของกฤษณะผู้ตัวเป็นตัวปลอม ออกตามล่าองค์ อัศนัย แม้มีร่างกายไม่สมประกอบ แต่เขาก็มีจิตใจกล้าหาญครับพี่น้อง
อ้าวเจ้ากูไปไหนเนี่ย คนขาดีปล่อยให้ยืนชิบหายเจ้ากูง่อยวิ่งไปไหนวะชิบหายเลย พระองค์พระองค์อัศนัย พระองค์ ไปทำอะไรมามานี่
อะไร
มานี่
ไปยัง
ไปแล้ว
มันแพ้ไปแล้วเหรอ
เออเก่งจริงๆอ้าว
ติดครับติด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 เลิบติดเลิบ
โอ้ยกูต้องมาคอยแกะคอยแงะ ไหนอะเก่งจัง
เอาขาติดแล้ว
เอาชัก
ชักชักชัก วันนี้ลืมกินยา
หนุนไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่ อุ้ยพระองค์ออกมาทะเลอาการกำเริบทุกที
โอ้ย แพ้ไปแล้วใช่ไหม
ไหนบอกเก่งนักเก่งหนาไง
ก็ข้ากลัวสิขนุน
ไม่ต้องกลัวมีหนุนอยู่ตอนนี้พวกมันหนีไปแล้ว
หนีไปแล้ว
ใช่
ข้าอยากจะเจอหน้าพระคู่มั่นข้าจะไปกับข้าได้ไหม
พระองค์
ฮะ
ฮะ ออก อย่าพี่อย่าพูดชื่อเดี๋ยวนี้เขามีพรบคอมห้ามพูดชื่อถ้าเกิดจะเรียกเปลี่ยนใหม่เป็นเต้าอ้วน เรียกเต้าอ้วน
ขวัญใจไง
ขวัญใจเรียกว่าเต้าใหญ่
เต้านะครับไม่ใช่เต้านะครับเต้านะ
คือหมายถึงเต้าเนี่ยแหละ
ข้า
พระองค์
จะไปเจอพระคู่มั่น ราณีแต่เข้าไปแบบนี้ข้ากลัวเขารังเกียจข้าสิขนุน
ผู้หญิงที่ไหนเขาจะมาชอบผู้ชายอย่างพระองค์ล่ะพอเห็นก็ต้องรังเกียจทำยังไงดีอะ
แล้วทำไม เอาอย่างนี้
เอายังไง
ขนุน
จ๋า
เราต้องไปเนี่ยเดี๋ยวข้าจะเอาผ้าคลุมหลังไปเจ้ามายืนอยู่ข้างหลังข้าเป็นแขนให้ข้าสักข้างได้ไหม
แขนซ้ายแขนขวา
เอาแขนซ้าย
อ๋อเอาไว้เวลาพระองค์เข้าห้องน้ำก็หม่อมล้างตูดให้เหรอ
ไม่ใช่ให้เจ้าคอยรำลิเกต้องรำมือข้างซ้าย
อ๋อหมายถึงว่าพระองค์แขนขวายังพอใช้งานได้แต่แขนซ้ายมันง่อยไม่ได้
ใช่ ไม่ได้เลย
งั้นก้าวหม่อมเป็นแขนขวาก้าวหม่อมทำได้
ลอง ดูไหม
ลองอ่ะนี่
เอามือมา
เดี๋ยวก้าวหม่อมยื่นแขนไปนะ
มือมา
เป็นไงก็หม่อมลำนิ้วอ่อนไหมพี่เจ้าค่ะ
ไอ้เติ้ลเขามีแต่อ่อนออกไม่ใช่อ่อนเข้า
อย่างนี้
ขนุน
พระเจ้าค่ะ
เอามือ
อ่ะเนี่ย
เอามือ
นี่ไง
นี่มือเหรอ
เห็นไปตีเรื่องไงพระองค์ท่านนี่ก็มือพระเจ้าค่ะ
เราต้องบอกนะเธอพอเห็นหน้าราณี ปรุงปุ้งปุ้ง เดี๋ยว มึงบี้อะไรเนี่ย
ก็ จูนสัญญาไปก่อนเลย
สงสัยบี้จนเคยจะมึงอะ ไม่เอาไม่ทำดีๆพอเห็นปุ๊บ
พระเจ้าค่ะ ฮะ
ไอ้ขนุนเป็นมือเป็นขาให้อัศนัย
โธ่
ยัง โอ้ทำไม
ไม่ก็หม่อมฝึกฝน
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเหรอ
บอกว่าพอเจอเขาปุ๊บบอกความในใจของเราต้องบอกว่า
เจ้าค่ะ
พี่รักเธอเท่าฟ้า
พี่รักเธอเท่าฟ้า
อ่ะพี่
พี่
นี่พี่
ฮะ
ชี้ที่ตัวเอง
พี่
พี่รัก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 ประกบกัน ประกบแค่อกพอ
ก็รักมาก
มึงจะบี้หน้ากูหรือไงเนี่ย
ได้
รักรักเธอเท่าฟ้าไหนทำเท่าฟ้าสิ
ฮะ
เท่าฟ้า
เท่าฟ้า
ฟ้า ไม่สวย
ก็หม่อมเคยเห็นมันอาบน้ำมันเท่านี้อีฟ้า
ไม่ใช่
นั่นแหละ
ไม่ได้มา
อ๋อ
พี่รักเธอ
พระเจ้าค่ะ
รักเธอเท่าฟ้า มึงทำฟ้าไม่สวยอ่ะ
ทำฟ้ายังไงอ่ะ
เดี๋ยวกูทำให้ดู
ทำ
พี่
เล่นหน้าเล่นตา
รัก
เออ เออ
เธอ
เออ
เรียก
เออ
เท่า ฟ้า
หายฟ้าประหลาดประหลาดเหมือนจะวิปริต ทำไมฟ้าไม่เป็นอย่างนั้นนะฟ้าก็ต้องใหญ่ฟ้าอย่างนี้ดิ
โอเคเดี๋ยวไปซ้อมกันข้างหน้าไปขนุน
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
องค์อัศนัยไหว้วานให้ไอ้ขนุนนี้ช่วยเป็นมือเป็นขาเพื่อเข้าสู่เมืองของราณี
ก่อนพบเนื้อที่ ใจพี่เป็นทุกข์เกรงชักกระตุกตาตั้ง จึงบอกขนวนเหลือ
พระเจ้าค่ะ
คุณนางโปรดฟังเราอ้าง เอื้อนเอ่ย บอกกัน จริงๆอย่าเกรงใจ
ว่ายังไง
หากกระตุกเมื่อไรตีเลยไป
ตีได้เลย เชิญพระเจ้าพระองค์ท่านไม่ต้องห่วงเดี๋ยวไอ้หนุ่มคนนี้จะดูแลพระองค์ท่านอย่างดี
องค์อัศนัยครับ เข้าสู่แผ่นดินของศรีรัตนาณที่แห่งนี้คือท้องพระโรงหลวงของศรีรัตนาและพระราชธิดาราณีผู้เป็นพระคู่มั่นของอัศนัย
ไม่รู้ว่า อัศนัยจะยกทัพมาช่วย และได้รับชัยชนะปราบกองโจรได้หรือไม่
ข่าวไปถึงไหนกันแล้วบ้างเพคะเสด็จพี่พอรับรู้บ้างหรือเปล่า
พี่เองก็ยังหวั่นใจ ฮะ มีอะไรกัน
เสร็จพ่อ
เป็นเวลาเดียวกับที่องค์อัศนัย มาถึงท้องพระโรงหลวงครับพี่น้อง
เจ้าอย่าหวั่นใจไปเลย พ่อคิดว่าเขาคงจะต้องมาเพราะเขารักลูก
แล้วก็หอบหีบสมบัติมาถวายให้กับ
ขนมมานี่ นี่คือทองหนึ่งหีบที่ข้าจะให้เป็นของขวัญกับราณีหรือเปรียบเสมือนของมั่นก่อนแต่งงาน
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เอาอย่างนี้เจ้าเอาไปให้เขาแล้วบอกว่าข้ามาถึงแล้ว
พระเจ้าค่ะ รับด้วยเกล้า
ยกไป
โอ้โหเพชรนินจินดาเต็มหีบเลยครับพี่น้อง
อะไรเนี่ยเสียงดังสนั่นโคมคามเชียว
ควรไม่ควรให้แต่กระโปรงไอ้ถ้วยพ้นเกล้า
เฮ้ยอะไรนะพูดอะไร พูดอะไร
อะไร
พูดช้าๆสิ
ขอเดชะกระหม่อมหอบพระเจ้าค่ะ กระหม่อมจะบอกว่าควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดอาญาโทษไม่พ้นเกล้า
เออ
ใต้ฝ่าละอองธุลีทุลนทุลายทุเรศทุลักทุเลพระบาท
โอ้ ยเอาแค่ตาย
เกล้ากระหม่อมเป็นทหารคนสนิทขององค์อัศนัย
อ่ะ
มาขึ้นเฝ้าพร้อมด้วยทองหนึ่งหีบพระเจ้าค่ะ
โอ้
แล้วเพคะเจ้าพี่
นี่อัศนัยนอกจากจะยกทัพมาช่วย
พระเจ้าค่ะ
ยังเตรียมทองมาหนึ่งหีบ
ขอเดชะตอนนี้องค์ราชบุตรรออยู่ด้านนอกถ้าเกิดไปไม่ได้ให้นางสนมเอาทองไปเก็บก่อนได้ไหมพระเจ้าค่ะ
ออกพระพี่นางไปเก็บให้ก็ได้
ระวังนะพระเจ้าค่ะเพราะว่าทองอันนี้มันเป็นทองจริงเก้าหม่อม
มันหนัก มันหนัก
ฮี่กูถือมาเหงื่อแตก ที่ลิเกไม่สมบทบาท ให้เก้าหม่อมไปเชิญองค์อัศนัยมาได้อย่างพระเจ้าค่ะ
ไปเชิญราชบุตรเขยเข้ามาเถิด
รับเดียวเก้าขอเดชะอันนี้เจ้าหลักเมืองหน้าตาดีนะพระเจ้าค่ะ
พระพี่ เสด็จพี่ข้า
อะไรนะ นั่งเหมือนเจ้าหลักเมือง พระองค์
ขอประทานอภัยด้วยพระเจ้าค่ะ
พระองค์คุยกับอะไรอ่ะ
ไม่ได้คุยอะไรข้ารอเจ้าไง
อ๋อตอนนี้เนี่ยเขาบอกให้พระองค์เข้าไปได้เสด็จเข้าไปเลยพระเจ้าค่ะเข้าไปได้เลย
เข้าไปที่เลยเหรอเห็นราณีหรือยัง
เห็นแล้ว
สวยไหม
ก็มองเห็นลางๆพระเจ้าค่ะอุ้ยหุ่นดีมากเลย
เออสวยไหม สวยจริงเหรอ
ไม่ใช่พระเจ้าค่ะ พระองค์ไม่ต้องห่วง ไปรีบเข้าไปข้างใน
ไปหานางกัน
พระเจ้าค่ะ
วันนี้มันละเอียดจริงๆละเอียดเป็นบะช่อเลย
จะไหวไหมครับนี่วันนี้ต้องไปเจอคู่มั่นด้วยชักอีกแล้วชักชักชัก
กูต้องเก็บไว้ติดตัวเลยไหม
ไปพร้อมกัน
คืนนี้อัศนัยระบมแน่ครับผู้ชม
แล้วเวทีตั้งกว้าง แม่อย่ากรีดอย่างนั้นเหมือนขาดใจ เมื่อกี้ยาวไป โอ้โหขยันเล่นหูเล่นตา
พร้อมยัง
พร้อมแล้วเจ้าค่ะ
นับ1 2 3แล้วนั่งพร้อมกันนะ
พระเจ้าค่ะได้
จำได้ไหมเมื่อสักครู่นี้เราซ้อมกันไว้ถ้างานชิ้นนี้สำเร็จฉันจะเพิ่มเงินเดือนให้แก
จากตอนแรกกระหม่อมได้เท่าไหร่นะ
8,500
ถ้าเกิดกระหม่อมทำสำเร็จกระหม่อมจะได้
5,800
โอ้ยขอบพระคุณพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน เดี๋ยวพระองค์ท่าน กระหม่อม ทำงานที่สำเร็จพระองค์จะทำไมนะ
เมื่อก่อนแกได้เท่าไหร่
เมื่อก่อนกระหม่อมได้ 8,500 แต่ถ้าเกิดกระหม่อมทำสำเร็จเสร็จปุ๊บ
ให้ 5,800
โอ้ยดีใจดีใจ ไอ้ห่าทำไมมันเหมือนรถวะ เอาไม่ต้องเพิ่มเอาเท่าเดิมพะยะค่ะขอเท่าเดิมขอเท่าเดิม
นับ1 2 3เดิน
ฮะ พระเจ้าค่ะ
น่าเกลียด
น่าเกลียดเลยก็หม่อมหลักไม่ดี
เดินน่าเกลียด
ฮะ
น่าเกลียด
จะน่าเกลียดยังไงเล่า พระองค์รอบสามพระองค์กระโดดตูดมาหาก็หม่อมนะ กระโดดตูดมา
โอ้ยแนทมึงสวนนี่หว่าเนี่ย
พร้อมยัง
พร้อมไหมเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้าอัศนัยถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ จะเลยนะเลยนะ
เจริญสุขท่านลูกอัศนัย
ท่าทางแปลกๆไง
นับตั้งแต่ก้อมฉัน ได้รับสุพระราชสารตาจากเสด็จพ่อท่าน กล่อมฉันโกรธกริ้ว มึงบี้อะไรเนี่ย
โกรธไง
ตบหน้าตากู
ฮะ
ตบหน้าขาป๊อก
พอบอกว่าโกรธแล้วตบเลยโอเค
นับตั้งแต่ก้อมฉันอัศนัย
ว่ายังไงลูก
ได้รับสุพระราชสารตาจากเสด็จพ่อท่านกล่อมฉันโกรธกริ้ว โอ้ย ไอ้ตั้ง
อะไร
ตบหน้าขา
อ้าวก็มองไม่เห็นอยู่ข้างหลัง
ไม่ใช่หน้าอย่างนั้นหน้าขา
อันนี้นะ
มึงจับอย่างนี้เขาก็มองตาเป็นมันเชียว กูเชื่อว่าข้างหน้า
อะไรกินเหม็นอะไรเหม็น ตังพระองค์เหม็นพระเจ้าค่ะ
กล่องฉันโกรธกริ้ว เมื่อยามที่กล่องฉันโกรธกริ้วกล่องฉันอัศนัยจึงได้แจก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 ป๊อกเก้าเฮ้ย
ไม่ใช่ไพ่
มึงฟังให้จบก่อนสิ
ก็พระองค์บอกแจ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 ก
แจกจ่ายไพร่พลทหาร
อ๋อเอาใหม่
แจกจ่ายไพร่พลทหารบัดเดี๋ยวนี้ขุนจอมกฤษณะพ่ายแพ้ไปแล้วพุทธเจ้าค่ะ
พ่อเองมองคนไม่ผิดจริงๆต้องขอขอบใจลูกอัศนัยมากอีกทั้ง เจ้ายังเป็นถึงราชบุตรคู่เขยที่ยังมอบทองให้พ่อตั้งหนึ่งหีบ
เจ้าค่ะ
วัน
ด้วยการนี้ก้องฉันน่ะ
เป็นอะไรนะลูก
รู้สึกว่าคันเหลือเกินพระเจ้าค่ะ คันจริงๆคือ
ไปอาบน้ำมาหรือเปล่าไปสังขังแล้วมั่งลูกเขยของพี่
เมียพี่
เพคะเจ้าพี่
เจ้าเจรจาอะไรออกไป
ผมฉันพูดผิดไหมคะ
เดี๋ยว ศรีรัตนา
เพคะเจ้าพี่
นี่สาบานว่าเป็นเจ้า
อย่าเอ่ยวาจาเช่นนี้
เพคะผมฉันจะลูบสีปากไว้ค่ะเจ้าพี่ ผมฉันขอประทานอภัยด้วยเพคะ
ขอเดชะปรีดาท่าน
ว่ายังไง
ข้าพเจ้านั้นมั่นหมายน้องวินาแล้วแต่ไม่เคยพบเจอหน้ามาวันนี้จะขอเจอน้องราณีสักครั้งได้หรือไม่พุทธิเจ้าค่ะ
แหมลูกพ่อ เจ้าทำดีให้เมือง
ขออนุญาตยืนนะพระเจ้าค่ะ
เอายืนได้เลยลูก
เห็นแล้ว
เออนี่ไง
อัศนัยทำไมเมื่อกี้มือเจ้าต่ำจังละลูก
ข้าพเจ้าพอยแขนพระเจ้าค่ะพอยแขน
อ๋อ เป็นโอกาสดีแล้วลูกอัศนัยเพราะว่าบัดเดี๋ยวนี้ ลูกราณีของพ่อนั่งอยู่ตรงนี้พอดี ราณี
เพคะ
อัศนัยเขามาช่วยเมืองเราเขาอยากจะเห็นหน้าลูกยังไงซะเป็นพระคู่มั่นต้องทำความรู้จักกันไว้
ยิ้มหวานๆนะลูก
ทำความคารวะพระคู่มั่นของเจ้าลูกราณี
สวัสดีเจ้า
เป็นครั้งแรกที่อัศนัยเจอหน้าคู่มั่นราณีครับท่านผู้ชม
กูไปแล้วไปแล้ว
เอาไปไม่
ไม่ไป
เฮ้ยอะไรเฮ้ยโอ้โห โอ้โหเป็นกันเชียงกลับด้วย
ไม่บอกพระเจ้าค่ะ
อีกเวรกูนึกมึงจะตามกูก็ลำโต้ไปเลย
ผมก็เตือนก่อนดิสะกิดก่อนดิ
ขออีกที
หน้าตาสะสวยถูกใจองค์อัศนัยครับท่านผู้ชม จึงเกิดความรัก เฮ้ย
เอา เฮ้ย
ทัศนา
ทางนี้
โอ้โห
อยู่นู่น
ละเอียดยิบเชียวนะวันนี้แหมบะช่อเลยนะ ละเอียดเป็นหมูสับเชียวนะ
ขอบคุณคุณพี่เบนซ์ครับ
ขอบคุณเจเบนครับ
ขออีกทีครับ ได้ทัศนา ราณีสวยเหมือนเทพีแดนพรหม แม้ใครรู้เช่น เห็นชม
ลูกพ่อสวย
ต่างพา กันชมอิจฉา
ยิ้มหวานๆลูก
สวย น่าจับประทับจิต
อะไรข้างหลังอะ
สมบูรณ์ยาสิทธิ์ความสวย ดูผมฉลาว ไม่เงาฉลวย สวดทรงก็สวย สู้เสือ เดี๋ยวมึงทำอะไรอ่ะ
อ้าวไม่พวกร้องอะไร
มันไม่สวยทำซุ่มซ่าไง ไม่ใช่ทำงี้
แล้วสู้ซ่าทำยังไง
สวดทรงก็สวย สู้ซ่า สู้ซ่าทำอย่างนี้
อ๋อทำเงี้ยเหรอเอาใหม่เอาใหม่ใหม่
สวดทรงก็สวย สู้ซ่า สู้ซ่า
ไอ้นี่กระโดดเป็นกุ้งเลย
จะบ้านะ พระองค์ท่าน
เหมือนกุ้งกระโดดหนีน้ำอะ
โอนเทวา และฟ้าดิน แรงไทยเทวินรู้ไว้
ใครเนี่ย
ว่าพี่
อะไรเนี่ย
เจ้า
อะไรข้างหลัง
เข้าใจ สาบานเอาไว้ ดังว่า ความรักวิไร ใหญ่หล
เดี๋ยวเขาเห็น
วง ไม่มีวันร่วง โรยรา
ถูกใจไหมลูก
สวัสดีพระเจ้าค่ะ
เห็นไหม
สวัสดีพระเจ้าค่ะสวัสดีจ้า
ขยันเดิน
พระไทยสะท้อน ออกสถาน
โอ้โหส่ง mini heart
พระเนตรปองผ่านสัมผัส
ขอข้างขวาบ้างได้ไหม
พระนอน วรนาถ
ไม่สับ
สวดทรงสันทัด ที่ ท่า แต่เพ่งพินิจ ดูผิดไปหน่อย เหมือนมี ร่องรอย พิรุธ ช่างผิดตำรา สุภาพบุรุษ ศักดิ์ศรีสูงสุด วงศา ยัง ขยับพยุง ทำเหมือน ประชน ถูกยา
แจ๋วมากเลย
เจ้าพี่อัศนัย
เข้าไปหานางเลย
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ เจ้าพี่อัศนัย พี่กรพิการเพคะ
องค์ราณีรู้ความจริงว่าอัศนัย ไม่สมประกอบทางร่างกาย ให้ความเศร้าโศกเสียใจ และผิดหวังครับพี่น้อง
เขาเห็นแล้วอะ
อย่าหลบหนีนะ ลูกราณี จงฟังพ่อนี้เถิดนั้น เจ้าอัศนัย รอไปไม่นานคงสนุก สนานทั่วหน้า เจ้าจงจำไว้ อย่าได้ไว้วัน อีกเพียง7 วัน วิวา
อีก 7 วันเข้าสู่วิวาห์ครับท่านผู้ชม
ได้แต่ง พระองค์ได้แต่งพะยะค่ะ
องค์อัศนัยดีใจเป็นที่สุด
ได้แต่ง
แต่นงนุชราณีผิดหวัง ต้องแต่งงานกับชายพิกลพิการ
7 วันพี่จะมา แต่งราณี ไม่หลีกลี่น้องจงรอ พอสัญญา น้องจงรอนะราณี อีกไม่นานเพียง7 วัน
ไหนเจ็ดโอ้โห
พี่จะมา
เนี่ย
สัญญาใจ วันนี้พี่ไปก่อนนะ
ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวไว้เจอกันนะตอนนี้
นั่นแน่ นั่นแน่ ให้ชื่นใจ
ไอ้หนุนมานี่
พระเจ้าค่ะว่าไง
ทำงานชิ้นนี้สำเร็จ
จ้ะ
ให้พักราชการเป็นเวลา3 เดือนจะไปไหนก็ไป
เยี่ยม รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวไว้เจอกันเข้าไปก่อนนะ
ได้พระเจ้าพระองค์ท่านไว้เจอกัน
หนุน
ติดแล้วติดแล้วไอ้หนูช่วยหน่อยเฮ้ย
จะไปอยู่แล้ว
โชคดี
เจอกันพระเจ้าค่ะ
ด้วยความดีใจครับ
เดี๋ยวมาใหม่นะ เดี๋ยวมาใหม่นะ
อีก7 วันเข้าสู่วิวาห์ปรบมือหน่อยจ้า นาทีแห่งความสุขมาถึงแล้วครับท่านผู้ชม